สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ชาวราศี กุม เดือนกุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคุณ มาฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นจะมา พูดถึงภาพรวมก่อนเนาะ ภาพรวมของ ชาวราศีกุม ชาวกุม มีดาวราหูเป็นคู่มิตร เป็นเจ้าเรือนนะคะเป็นองค์เกณฑ์ที่ดี มีโชคใหญ่ แต่ก็จะมีการใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษ ยังคงมีการเดินทางต่างประเทศอยู่ เนืองเนือง ทีนี้ กุมภาพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีกุม ความรักชื่นใจรักใคร่กันแบบพุธกับราหู เถียงกันเรื่องความสุข เถียงกันเรื่องการเดินทางท่องเที่ยว เถียงกันเรื่องการ ใช้จ่ายเงิน เถียงกันเรื่องการต่างประเทศ แต่เถียงกันด้วยความรัก นี่นะคะ ระวัง ระวังนิดนึง เพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวราหูที่เขาอยู่ใกล้กัน ระวังเจ็บตา ระวังต้องผ่าตาตานะ ระวังตาอักเสบ มันเริ่มตั้งแต่ กลางๆมกรามาแล้วนะคะ ชาวราศีกุม การงานคนอุปถัมภ์ยังคงดีอยู่ ครอบครัวส่งเสริมมั่นคง ความรักสุดเด่นดัง คู่ครอง ดีมากนะคะ การเงินมีดาวพฤหัสเดินนำหน้ารักยังคงมีข่าวดี แต่ก็มีการใช้จ่ายตลอดเวลา ใช้ ใช้งานด้านเทคโนโลยี และงานต่างประเทศจะทำให้คุณหาเงินได้คล่องนะคะ คุณจะมีโอกาส ได้รับการสนับสนุนจากคู่มิตรใหญ่นะ คู่มิตรใหญ่ ขอให้คุณอยู่ในศีลธรรม อยู่ให้ ขอให้คุณอยู่ในความไม่ประมาท ขอให้คุณ มี ความจริงใจในการทำงาน นะคะ อย่าให้อิทธิพลของ ความโลภเข้ามาครอบงำคุณ สัจจะสำคัญ คุณต้องรักษาเครดิตให้ดี กลุ่มนี้เมื่อไหร่ที่เครดิต เสีย นั่นหมายว่าถ้าคุณรับปากแล้วคุณไม่ทำ มันจะเสื่อม ดวงคุณจะให้สังเกตนะ กลุ่มอะ ถ้าคุณไปสัญญาสัญญาอะไรใครไว้แล้วคุณไม่ทำนะ มันจะกลับที่ตัวคุณเอง แล้วก็จะทำให้คุณ เสียหาย ไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นขอให้ดำรงไว้ซึ่ง คำมั่นสัญญานะคะ ต้องระวังการเจ็บป่วยของภรรยานิดหนึ่งนะเดือนนี้นะ นะ หรือถ้าไม่งั้นภรรยาก็อาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะ เปลี่ยนที่นอนแก้เคล็ดซะหน่อยก็ดี ย้ายไปย้ายมาเนาะ ย้ายไปย้ายมา ความยุ่งยากในงานยังคงมีอยู่นะคะ อาจจะถูก ถูก จำกัดในทางที่แปลกๆ หรือก็อาจจะป่วยเข้าโรงพยาบาล วันสองวันอะไรแบบเนี้ย เหมือนเข้าไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม สำหรับชาวราศีกุมเนาะ มันต้องมีอ่ะ มันตั้งแต่ปลายเดือน มกราแล้ว แล้วก็ยังจะมาถึง สิบสี่ กุมภานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสนุกกับการท่องเที่ยว สนุกกับ สนุกกับการได้ใช้ ความสุขในใน ใน เขาเรียกในในครอบครัวในในครอบครัวดีกว่าคุณจะเห็นสัจธรรมมากขึ้นนะชาวราศีกุมเนี่ยก็ปกติราศีกุมเนี่ยเป็นราศีของเทพพระราหูนะแล้วตอนนี้เทพพระราหูอยู่ที่กดุมพระนะคะตัวอยู่กดุมพระตัวอยู่การเงินเนาะการที่ตัวอยู่การเงินเนี่ย มันดีก็ดีนะร้ายก็ร้ายนะก็คือดวงการพนันเนี่ย ถ้ามันมากไปก็จะทำให้กินตัวเองนะคะดาวพฤหัสที่อยู่ในภพสหัชชะ มาจากลาภะและกดุมพระ และนำหน้าลัคนาด้วยแล้วการเงินไม่ห่วงเลยกลุ่มเนี่ย คือดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยังดีต่อเนื่องสำคัญคือที่เตือนไง รักษาคำพูดรักษาสัญญารักษาสัจจะรักษาความเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลยเฮงเฮงรวยรวย ไม่มีจนไม่มีเจ็บนะคะดูแลสุขภาพแฟนนะเดือนนี้นะทำอะไรก็ตามระวังกินยาผิดตัวคุณนะดูแลเรื่องตาเรื่องที่สูงเจ็บป่วยเรื่องที่สูงขึ้นไปนะคะ และสิ่งสำคัญคือ ขอบคุณชาวราศีกุมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มาตลอด สองสาม ปีนี้ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ขอบคุณไว้ก่อนและขอให้กดติดตามไปเรื่อยๆนะคะและให้มีความรักความหวังดีต่อกันเสมอไปเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กัน แนะนำว่าใครที่มีสินแสเคยบอกว่าให้ตั้งมังกรไว้ที่จุดรับทรัพย์จุดดีจุดเป็นมงคลพี่มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยจะต้องมีน้ำไว้ตั้งคู่กันกับมังกรมังกรต้องมีน้ำมังกรต้องพบน้ำถึงจะดึงดูดทรัพย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีมีชัยมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนา ซินเซียอยู่อีซินนี้หัวชายอีแกต่างๆสวัสดีค่ะ